ต่อยอดแพรวาหลายแบบหลายสไตล์ ต่อลมหายใจ แม่ครูผู้สร้าง ทั้งถักทอเข็นมือย้อมไผ่ภูมิปัญญาไทย ส่งต่อลูกหลาน เกสรผ้าไทยส่งเสริมสืบสานลวดลายในตำนาน ฝีมืออีแม่
สวัสดีค่ะ จากเพจเกสรผ้าไทยค่ะ วันนี้สอนจะมาแนะนำเสื้อแจ็คเก็ตไหมแพรวานะคะ เสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ตัดจากผ้าคลุมไหล่ลายเต็ม ซึ่งเป็นผ้าไหมแพรวากาฬสินธุ์งานทอมือแท้ๆจากจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะคะ เรานำมาตัดเสื้อแจ็คเก็ตที่มีความทรงคุณค่านะคะ ต่อลายที่สวยงามเป็นแจ็คเก็ตซึ่งช่างที่ใช้เย็บเป็นช่างที่มีความชำนาญงาน แล้วก็การตัดเย็บได้มาตรฐานนะคะได้มาตรฐานซับในให้ทั้งผืนทั้งตัวเลยนะคะ ตัดเย็บตามแบบฉบับมาตรฐานของเสื้อแจ็คเก็ตเลยนะคะทำไมลูกค้าถึงต้องเป็นเจ้าของเสื้อแจ็คเก็ตไหมแพรวาจากเพจเกสรผ้าไทยเราวางลายสวยงามและที่สำคัญนะคะ สบายราคาสบายกระเป๋ามากค่ะลูกค้าสนใจอ่ะสอนลืม อันนี้นะคะ ลายหลักๆของเสื้อตัวนี้คือ ลายดอกพันมหา ลายดอกพันมหาเรียกทรัพย์นะคะ แล้วก็ลายพญานาคลายพญานาคนะคะ ลูกค้าขาลูกค้าท่านใดที่สนใจเป็นเจ้าของเสื้อแจ็คเก็ตราคาสบายกระเป๋ามากเลยนะคะ ทักแชทเพจเกสรผ้าไทยได้เลย ขอบคุณค่ะ
สื่อความหมายด้วยลวดลายมงคล เรือหงส์ช่อสนปนนาคไต่เครือ ดอกกระพวนเอวกิ่วป้าวาสลับดอกช่อฟ้า ขอกายลายล้อม ดอกพันมหาขอให้มาค้ำจุน เกื้อหนุนให้พร เกสรผ้าไทย